人在江湖，江湖险恶，身不由己。人在江湖คนเนี่ยนะอยู่บนยุทธภพอย่างเงี้ยนะ身不由己ไม่ใช่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ บางครั้งมันอึดอัดใจมันลำบากใจอยากทำแต่ทำไม่ได้เคยเป็นไหม就是有苦衷的意思有苦衷我们不能为所欲为เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมันไม่ได้อะเนื่องจากว่ามีสถานการณ์ถูกบีบบังคับเรา所以有一句话人在江湖身不由己人在江湖ประโยคนี้นะเจอบ่อยในหนังซีรีส์จีนโบราณจอมยุทธอะสมัยจอมยุทธ人在江湖人แปลว่าคน人在江湖คนอยู่บนยุทธภพ身不由己เป็นสำนวนแปลว่าทำในสิ่งที่ดั่งใจไม่ได้มันถูกบังคับถูกโดนบีบใช่ไหม身不由己就是很无奈无奈ก็แปลว่าลำบากใจอะ很为难的意思就是前后两难左右为难前后两难就是不能为所欲为想得到什么又不能想做什么也不能有苦衷说不出来的那种苦说不出来那种苦พูดออกมาไม่ได้ว่ามันขมแค่ไหนมันลำบากแค่ไหนต้องไปลองด้วยตัวเอง
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาจีนกลางเพื่อธุรกิจแบบเน้นสนทนาระยะยาว สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ